ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ช่องโกต้อมพาเที่ยวนะครับ วันนี้โกต้อมจะพาไปเที่ยวหาดสะกอมนะครับ ในอำเภอเทพาจังหวัดสงขลานะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่แยกดอนยางนะครับ หลังจากออกจากแยกดอนยางแล้วจะสังเกตนะครับ ทางซ้ายมือจะมีปั๊มน้ำมัน รองรับ support ทุกแบรนด์เลยนะครับ สามารถเลือกเติมกันได้ไม่ต้องกลัวว่าเดินทางกันมาแล้ว แล้วจะไม่มีปั๊มน้ำมันรองรับนะครับ ในเส้นทางนี้ หลังจากพวกผมเดินทางกันมาสักช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่อำเภอเทพาแล้วนะครับ จุดที่เราอยู่ตรงนี้ก็คือสี่แยกพระพุทธนะครับ เลยจากสี่แยกพระพุทธไปเนี่ยขวามือเราจะเห็นหาดสะกอมแล้วนะครับ ตลอดทั้งเส้นเลยนะครับ เส้นนี้เพราะว่าเส้นทางสะกอมเนี่ยเป็นเส้นทางที่ยาวมากนะครับ ก็หลังจากออกจากแยกพระพุทธมาช่วงเวลาหนึ่งนะครับ ทางขวามือเพื่อนๆจะเห็นเป็น รีสอร์ทดีอามานกับปั๊มเอสโซนะครับ ซึ่งปัจจุบันปั๊มเอสโซได้เปลี่ยนเป็นปั๊มบางจากแล้วให้เพื่อนๆไปยูเทิร์นด้านหน้านะครับ แล้วก็เลี้ยวเข้าซอยดีอามานตามในรูปเลยนะครับ หลังจากขี่เข้าซอยมานะครับ ก็ถนนอาจจะขับขี่ยากสักนิดนะครับ แต่ว่าก็ไม่เกินความสามารถของแก๊งพวกเรานะครับ สองข้างทางระหว่างการขับขี่นะครับ ก็จะเป็นป่าซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่าก็สวยงามตาดีนะครับ ขับไปบางจังหวะก็จะมีเป็นป่ายางสองข้างทางนะครับ ซึ่งเป็นบรรยากาศที่ผมชอบมากนะครับ บรรยากาศนี้ ส่วนจุดที่เราจะไปเที่ยวนะครับ ก็คือบริเวณสามแยกตรงนี้นะครับ แต่ว่าเราจะแวะกันไปกินข้าวก่อน แล้วเดี๋ยวจะกลับมาอีกรอบนึงครับ ตอนนี้อยู่กันร้านครัวริมควนนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศโดยรอบของร้านนะครับ เรามาแวะกินข้าวเที่ยงกัน แล้วเดี๋ยวว่าจะไปหาที่นั่งตามชายหาดนะครับ นี่เป็นบรรยากาศร้านโดยรอบนะครับ บรรยากาศดีนะครับ
แล้วลาบเอ็นไก่ ลาบกุ้ง
นี่ก็เป็นบริเวณริมหาดนะครับของ <coughs> ร้าน ที่เรามานั่งกันนะครับวันนี้ บรรยากาศโดยรวมสบายนะครับอันนี้เป็นต้นหูกวาง เย็นนะครับตรงนี้มีม้านั่งมีเปลนะครับ ทะเลสวยนะครับตรงนี้ อาจจะเข้ามาลึกหน่อยนะครับ จาก ถ้าติดกับศูนย์ถนนที่เราขี่กันมาเมื่อกี้ เราต้องขี่เข้าเข้ามาในซอยนะครับ <coughs> เพื่อที่ว่าจะเข้ามาในหาดตรงนี้นะครับ บรรยากาศโดยรวมคือสวยเลยครับ หลังจากนั่งมาสักพักนะครับ ตอนนี้ข้าวก็มาแล้วนะครับ ชายนัดกับชายฟิวก็เปิดกันก่อนเลยนะครับ เพราะว่าหิวกันเต็มที่แล้วครับ เดินทางกันมา ยังไม่ได้กินอะไรเลยครับ
A few moments later.
นี่ก็เป็นบรรยากาศหาดนะครับ ที่ว่าผมบอกไว้ช่วงต้นคลิปนะครับ ว่าเราจะมากันตรงนี้ ตอนนี้ชายนัดก็เดินนำหน้านะครับ กำลังมองหาทำเลนะครับ ว่าจะนั่งกันตรงไหนดี ส่วนชายฟิวก็ถือศาสตร์นะครับ ส่วนเพื่อนผมอีกคนนะครับ ชื่อชายเต้นะครับ เป็นสมาชิกใหม่ในการมาร่วมทริปครั้งนี้นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆหาดนะครับ วันนี้คนไม่เยอะมากนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ หลังจากที่ว่ากินข้าวเสร็จแล้วก็ มาหาที่ปูสาดนะครับ ปูสาดปูเสือนอนกัน ตรงนี้เป็น หาดของ เขาเรียกเออเดี๋ยว หาดเขาล้วนนะครับ อันนี้มี คนมาเที่ยวเหมือนกันนะครับ หาดเขาล้วน นี่เป็นบรรยากาศหาดนะครับ ก็ผมจะพาเดินชมรอบหาดนะครับ บรรยากาศโดยรวมก็เงียบเงียบสงบนะครับไม่ค่อยมีคนมากวันนี้ รอบหาดก็จะเป็นวิวถ่ายรูปซะส่วนใหญ่นะครับ ก็เป็นต้นสนนะครับล้อมรอบเลยหาด มีแคร่มีอะไรให้นั่งอยู่นะครับ ลูกหนำลูกอะไร บรรยากาศโดยรวมโอเคนะครับถือว่าเงียบสงบดีสำหรับมาเที่ยว นี่ก็เป็นบรรยากาศอีกฝั่งหนึ่งนะครับ บรรยากาศโดยรวมสบายนะครับตรงนี้ ดูครับฝั่งนู้นก็มีเขามานั่งแคมปิ้งกันนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศทะเลนะครับ ตอนนี้พวกผมก็กำลังเก็บของกลับที่พักกันนะครับเพราะว่ามากันตั้งแต่เที่ยงแล้วตอนนี้ก็ช่วงเย็นนะครับ สำหรับทริปวันนี้ก็สนุกเลยนะครับเป็นทริปเล็กๆที่พวกเราเดินทางกันมา สำหรับทริปหน้านะครับโกต้อมพาเที่ยวจะพาไปที่ไหนฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี ทั้งหลายช่วยติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ว่ารับชมคลิปพวกเราจนจบขอบคุณครับ